โอเค
ได้เลยค่ะ
อ่ะสองสาวค่ะเดินสายพบปะแฟนเพลงพบปะแฟนๆได้พักได้พักผ่อนบ้างคะตอนนี้
ค่ะ
ก็ได้พักค่ะ ตามที่เราควรจะพักนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่างานของ Miss Grand ค่อนข้างแน่นจริงๆ
อ่า
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีไปอีกหลายที่เลยค่ะ ทั้งสื่อทั้งสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็งานอีเวนท์ที่ดีแบบนี้ค่ะ
อื
ใช่ค่ะจริงๆพวกเราก็ยังรับได้อีกเรื่อยๆค่ะ
ม
คือ
<laughs>
คือพวกหนูชอบทำงานมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวคณะแล้วก็พี่เอมก็คือทั้งสิบทั้งสิบเอ็ดคนเลยค่ะ ขอแบบขายงานเผื่อเพื่อนๆด้วยอีกสิบเอ็ดคน
อ่าอ่ะเอาเรื่องแฟนคอนก่อน
ค่ะใช่เลย
คู่ใครคู่มันอ่ะอ่ะใครพูดก่อนคณา
ก็แฟนคอนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถซื้อบัตรได้แล้ว มีสองราคาค่ะ สามพันห้าร้อย บาทกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็พูดตรงว่าแฟนคอนเนี่ยมันเป็นแฟนมิตรวมกับคอนเสิร์ตนะคะ ตอนช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นแฟนมีตที่แบบแฟนคลับสามารถมาหาเราได้พบเจอกันมอบของ แล้วก็ถ่ายรูปต่างๆค่ะ แล้วก็ตอนเย็นจะเป็นตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราก็ต้องพูดตรงว่าเป็น
อืม
Exclusive ว่าจะมีใครคู่ใครร้องเพลงยังไงเผื่อเอมอาร์มจะมี
<sighs>
เอ็มทำใจแล้วเนาะมันต้องมี
ไม่คุยกับคณาแล้วเบื่อ
เออ ก็มีอีกหลายคู่เลยโซน่าอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องน่าสนใจเหมือนกันว่าเขาจะร้องเพลงอะไรหรือว่าร้องเดี่ยว
อ่า
พวกเราก็ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายังอยากให้ไปที่งานค่ะใช่
อืม
อย่างคู่เราอ่ะอาคณาของเรามีไหมของเราคู่เราอ่ะ
เล่าหน่อย
คู่คู่คณาหยกเหรอคะ
กับนิวยอร์กอ่ะอ่ะ อืม
ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ บอกเหมือนกันว่าอยากมีเพลงคู่ค่ะก็อ้อนป๊าป๊าอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ว่าอยากจริงๆอยากคู่กับพี่เอมด้วยค่ะ
ว้าว
เอาอย่าไปพ่วงกับเขา
มันจะได้แบบว่าสร้างความแบบตื่นเต้นให้กับทุกคนเผื่อใครมาหาหนูอะไรเงี้ย แล้ววันจริงเราแบบคู่กันขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอะไรที่สนุกดี
ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีเขาลางมาก่อน ก็จริงๆเขามีกัน สิบห้า คนเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ เจ็ด คู่ครึ่งนะคะ หนูก็น่าจะเป็นครึ่ง เพราะว่าพี่ณวัฒน์เขายังเล็งไม่เห็นนะคะ ว่าเราจะไปคู่กับใครได้ ตอนนี้ก็เลยรับบทเป็นท่านรองที่ฉายเดี่ยวก่อนแต่ก็อยากให้มาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ
อ่า
เพราะว่านี่เป็นแฟนคอนครั้งแรกของพวกเรา ก็ทิศทางในวงการจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะดูได้จากพลัง support ของแฟนดอมต่างๆในวันนี้ค่ะ
ของเราถนัดไหนอยากพี่อยากรู้เธอเองของเราถนัดไหนสุดร้องเล่นเต้น
สากลเนาะพี่เอม
ก็ต้องบอกว่าเป็นร้องเพลงสากลค่ะ
อ่าโอ้ไม่มีใครคู่แน่นอน
ถ้าเป็นในแนวของการ entertain แบบบันเทิง
เออ
นะคะ คือต้องบอกจริงๆว่ามีคนคู่ได้นะคะ แต่เขาก็เป็นนักร้องมืออาชีพ เราก็คิดว่าควรจะปล่อยเขาอยู่บนฟ้าต่อไป เช่นหนูวันหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะสามารถที่เทียบเคียงเขาได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็จะทำเต็มที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยอุตส่าห์มาดูเราแล้ว เราก็เป็นถึงดีกรีนะคะ ทีม top สิบเอ็ด บวก Grand Voice เราก็ไม่ทำให้น้อยหน้าค่ายไหนแน่นอนค่ะ
อืม อืมแล้วเราคู่เราอ่ะกับไอรีน
อ๋อ
ได้ไหม เห็นไหมมันต้องมี
ตั้งแต่หนูถ่ายโปสเตอร์คู่กันพวกหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าหนูไปไหนกันต่อ
ไม่ได้หรอเราได้ดิสากลได้
คือคือสากลได้ค่ะน้องไอรีนจริงๆก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งภาษาอังกฤษมากต้องบอกว่าทีมปีนี้นะคะค่อนข้างแข็งในเรื่องของภาษาทั้งไทยแล้วก็เทศก็เป็นทีมหนึ่งที่พร้อมส่งออกมาก
อืม อืมของเราฉีกแนวกว่าเดิมไม่ได้หรอแบบเซิร์งไปเลยไหมเฌอเอม
ๆเซิงต้องคนข้างๆหนูค่ะ
แวบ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 ขึ้นหน่อยพี่เอมแวบแวบอย่าทำให้ผิดหวัง
ไม่
เออ
ก็วันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็หนูขอแบบอันนี้นิดนึงเพราะว่าหนูอยากจัดวันเกิดในวันนั้นด้วยคือเป็น
อ๋อ
คือจริงๆหนูเกิด สิบสอง เมษาค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นมันก็ติดเทศกาลของสงกรานต์อะไรต่างๆ แล้วก็แฟนคลับน่าจะไม่อยู่กันด้วย หนูก็เลยอยากจะทำวันนั้นให้เป็นการรวมแฟนคลับมาด้วย ก็อยากจะให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
อืมก็เรียกเซอร์ไพรส์เต็ม
อืม
ใช่ค่ะ ใช่ พอดีเหมือนหนูจัดแฟนคอนเป็นแฟนคอน
เป็นของวัน
X Birthday คณาใช่ค่ะ
วันเกิด เออ คุ้ม
อืม
ใหญ่
เนาะเราเราคุ้ม
คุ้มมากค่ะ หนูจัดงานใหญ่มากจริง
อันนี้บอกบอสหรือยังคะเผื่อต้องจ่ายเพิ่ม
เออ
คือหนูก็พยายามแทรกๆไปในนักข่าวค่ะ เผื่อแบบวันนั้นก็คือน่าจะเตรียมตัวไม่ทัน แล้วก็เลยเออโอเค ให้มันจัดเถอะอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
อ่ะสงกรานต์เราไม่ได้ไปไหนหรอ
นี่พี่เอ็มไปไหนไหมคะ
ก็ยังมีงานที่ดูดูอยู่ค่ะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเรามงค่อนข้างจะใกล้สงกรานต์กันเพราะฉะนั้นอาจจะมีหลายที่ที่แทรกตารางให้ไม่ได้แต่หนูก็พยายามอย่างมากค่ะที่จะกลับขอนแก่นต้องบอกว่าใช้ความพยายามมากจริงๆค่ะเพราะว่าสงกรานต์ที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นอ่า
อืม อืม
tourist destination ที่มีคนมาเยอะมากๆอย่างปีที่แล้วนะคะพี่อิงฟ้าก็ไปเหมือนกัน
อื มก็อาจจะได้เจอเจอกันแล้วแต่
ค่ะก็อาจจะได้เจอเจอกันค่ะ
ขอขออนุญาตถามเฌอเอมนิดนึงเห็นว่าเราไปปลอบใจกชเบลที่ร้องไห้อันนี้คือเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ สารภาพได้ไหมคะหนูยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าเดินไปเห็นเขาร้องไห้ก่อน
อืม
เราก็ปลอบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเท่าที่สอบถามมาเนี่ยคือน่าจะเกิดจากอ่าการที่มีคนเนี่ยอยากให้เขาเรียนภาษามากๆนะคะแล้วตัวเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่ถนัดเรื่องนี้ทีนี้แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจแบบล้นหลามเลยแล้วก็เหมือนพยายามซื้อคอร์สภาษาอ่าซื้อคอร์สภาษาอังกฤษให้แล้วก็ซื้อหนังสือให้ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าโกชเบลรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีคนมา support เยอะเขาก็เลยเหมือนร้องไห้ขึ้นมาคือตอนนั้นน่ะตกใจเหมือนกันว่าน้องเป็นอะไรเพราะน้องนั่งอยู่คนเดียวเราก็คิดว่ามีคนเข้ามาว่าในไลฟ์หรือเปล่าแต่เบลบอกว่าไม่เลยเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ารักมากจนกระทั่งรู้สึกซาบซึ้งใจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆในวันนั้นค่ะ
เราเห็นถึงความพยายามของเบลไหมเพราะว่าเขาน่าจะกดดันเรื่องนี้พอสมควร
ก็เห็นความพยายามค่ะเพราะว่าอย่างวันนี้นั่งรถด้วยกันเขาก็ยังขอให้เอ็มสอนอยู่เลยก็ต้องบอกว่าน้องอ่ะเอาหนังสือพกติดตัวไปทุกที่เลยพยายามอ่านนะคะแล้วก็ทำให้มัน perfect ที่สุดเมื่อคืนเองเนี่ยก็ฝึกภาษาอังกฤษถึงประมาณน่าจะตีหนึ่งตีสองได้เลยนะ
อืม อืมก็คือเอ็มช่วยน้องช่วยช่วยเบลด้วย
อืม ไม่ได้ขึ้นค่ะเพราะว่ามิเชลไม่ให้ไลฟ์คู่มันหึง
<laughs>
นะคะก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องไร้สาระประจำวันอีกเหมือนกัน
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อย่างอย่างอย่างตอนนี้เขากดดันมากเราให้กำลังใจตรงนี้ไงเพราะว่าภาษาอังกฤษเราอาจจะดีปากเขาอาจจะดีกว่าตรงนี้
ค่ะก็เป็นหนึ่งในอ่าภาษาที่ค่อนข้างมีความถนัดนะคะเพราะพูดได้แค่สองภาษา
อืม
คือหนูก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็แนะนำ trick นะคะในการที่จะเรียนให้มันอ่าสบายมากขึ้นเพราะบางทีถ้าเรามานั่งเขียนนั่งอ่านอ่ะเราจะกดดันกับการท่องจำค่ะแล้วก็ยึดติดกับ pattern
อืม
วิธีง่ายๆที่หนูบอกน้องไปเนี่ยก็คือการที่เปิดหนังนะคะหรือว่าเพลงเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนแล้วก็พยายามอย่าฟังข่าวเพราะว่าข่าวเนี่ยมันจะมี technical language ค่อนข้างเยอะเวลาเราฟังไปบางทีเนี่ยเราไม่สามารถดูได้แล้วก็เป็นการพูดที่มีอ่าสำเนียงค่อนข้างเป็นทางการนะคะแล้วก็ชัดมากๆซึ่งคนในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะไม่ใช้กัน
อืม
ก็เลยบอกให้น้องเนี่ยเปลี่ยนจากการฟังข่าวซึ่งน้องอะพยายามฟังจากข่าวก่อนมาเป็นการฟังซีรีส์หรือว่าหนังที่มีอ่าช่องที่ไม่ได้ยากมากนักแล้วก็สามารถที่จะเลียนแบบได้ในเรื่องของ accent นะคะแล้วก็เรื่องของมารยาทในภาพยนตร์
อืมอย่างเขาแบบถ้าอยู่หลังอย่างหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเขามีมาแบบมามาบ่นมานอยเรามั่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเบลเป็นคนหนึ่งที่ไม่บ่นเลยค่ะเป็นคนหนึ่งที่ทนงานหนักมากๆนะคะแล้วก็ชอบในการทำงานคือเขาเนี่ยจะอยู่กับการ appreciate เอ่อ appreciate ทุกวินาทีของการทำงานเพราะว่าเขาเองก็ไฟมากนะคะแล้วก็มี background story ที่ค่อนข้างทรหดเลยสำหรับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งวันนี้ก็ขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่สูงสุดนะคะใน Miss Grand Thailand หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกขอบคุณมากกว่าที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่เคยบ่นเลยค่ะ
อืมอ่ะอ่ะสุดท้ายเรื่องเรื่องดราม่าเรานิดนึงตอนนี้จบยังคะ
ค่ะ จริงๆจบไปสักพักแล้วค่ะแต่ก็ยังคงเป็นห่วงความรู้สึกของหลายๆฝ่ายอยู่เพราะได้ข่าวว่าเป็นผลกระทบที่เป็นวงกว้างเอมเองเนี่ยก็ไม่ได้ตามลงไปลึกนักว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะคะแต่ก็อยากฝากไว้ว่าจริงๆแล้วว่าเวลาเรามีการพูดคุยกันนะคะเราจะต้องเข้าใจพื้นเพของฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าเขาอาจจะไม่สามารถเข้าใจสารที่เราสื่อได้ทั้งหมดการคุยกันให้จบนะคะไม่ให้ค้างคาใจหรือว่าการที่เออเคารพความแตกต่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้เจอเรื่องนี้แค่ครั้งนั้นแต่ว่าหนูเพิ่งเจอสองครั้งผ่านมาเลยก็คือวันหนึ่งก่อนหน้านี้เดี๋ยวขออนุญาตเสริมให้ละกันค่ะจะได้มีประเด็นไปคุยไม่ใช่อะไรคือก่อนหน้านี้เอ็มเป็นคนที่ฟันหักตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะทุกคนที่อยู่ในวงการนางงามเนี่ยหรือว่าแม้แต่นอกวงการเองก็จะรู้กันเพราะว่าเป็นเรื่องเล่าของเอ็มที่ดังมากๆคือเรื่องที่รูปปากผิดปกตินั่นเองที่นี้มีคนเข้ามาในไลฟ์แล้วก็บอกว่าพี่ถอดฟันปลอมให้ดูหน่อยสิ
อืม
อ่ะซึ่งเราอาจจะรู้สึกเป็นคำถามธรรมดานะแต่แน่นอนว่าคนที่ฟังอ่ะแวบแรกจะต้องรู้สึกว่ามันเป็นการล้อเลียนถูกไหมคะหนูก็เลยได้ทำการพูดคุยไปว่าตัวหนูเองไม่ได้อายนะแต่อยากจะให้เข้าใจว่าทุกคนในสังคมอ่ะเขาอาจจะไม่สบายใจกับการที่ถูกถามในสิ่งที่มันต่างจากคนทั่วไปมากเพราะว่าอย่างคำว่าคนพิการนะคะจริงๆเรามี synonym ก็คือผู้มีความต้องการทางร่างกายพิเศษคำว่าพิเศษก็คือมันไม่ทั่วไปการที่มาพูดในสิ่งที่มันไม่ทั่วไปอะค่ะมันทำให้เขารู้สึกถึงความแปลกแยกแล้วก็รู้สึกถูกจดจับจดถูกจ้องจับผิดอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกไปว่าไม่ควรแล้วก็อันนี้ก็พูดนิดนึงเพราะว่าเอมกับคณาเพิ่งโดนมาก็คือกรณีที่เราเล่นเพลงใน TikTok เนอะคณา
ใช่
ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟลอร์อ่ะแล้วมันมีคำศัพท์ที่จริงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือคำว่าอะไร
ขวาซ้ายอ่าใช่ใช่ใช่ อืม
นะคะซึ่งเป็นคำที่เขาว่ากันว่ามาจากภาษาซอหรือภาษาที่พูดกันในคุกเกี่ยวกับการข่มขืนทางการมีเพศสัมพันธ์ด้านหลัง
อื
ซึ่งมันก็มีคำศัพท์นั้นขึ้นมาแล้วด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในแวดวงที่ใช้คำศัพท์เหล่านั้น เราก็เลยไม่เข้าใจความศัพท์ในเพลงแล้วก็ได้ทำการใช้แผ่นเสียงนี้ไป ซึ่งภายหลังเนี่ยเอมก็ขอโทษไปทาง Twitter นะคะแล้วก็ได้ทำการลบไปแล้วนะคะพวกเราก็ขอโทษในความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือมันมีการเหมารวมของแอปพลิเคชันสองแอป ซึ่งผู้ใช้ทั้งสองแอปเนี่ยทำการอ่าเหมือนเหมารวมแล้วก็ตัดสินคาดการณ์พฤติกรรมของกันและกันแล้วก็มีการต่อว่ากันอย่างรุนแรง
อืม
เราก็เลยรู้สึกขึ้นมาว่าจริงๆแล้วอ่ะการใช้สื่อนะคะหรือการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมเนี่ยมันเหมือนการที่เราวางวงกลมไว้วงหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราอ่ะจะรู้จักแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องภายในวงของเราเท่านั้น
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้วางวงกลมเนี้ยไว้ในที่เดียวกันเวลาเดียวกันตลอดเวลามันทำให้หลายๆครั้งอะค่ะเรามีการรับรู้ชุดข้อมูลที่ต่างกันดังนั้นก็อาจจะเกิดการผิดใจกันได้ง่ายหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่เราบอกข้อมูลอย่างอ่าใจเปิดกว้างนะคะแล้วก็มีความเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราอะสามารถ move on แล้วก็ทำให้สังคมเราอะมันมี harmony มากขึ้น
ตอนนี้เราสบายใจขึ้นเยอะไหมคะเฌอเอม
ก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าเราก้าวเข้ามาในแสงคณาเราก็ต้องทำใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะใช่ ใช่แต่พวกเราก็มีการแบบว่าอัปเดตกันตลอดเวลาซึ่งขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่พยายามแชร์ข่าวสารเพราะว่าจริงๆนางงามก็ค่อนข้างจะยุ่งมากจริงๆแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะแบบอ่ะถ้าเราจะดูข่าวอย่างเงี้ยค่ะบางทีอะโซเชียลหน้าที่แบบเขาเขาอัปเดตกันตลอดเวลาเนี่ยน่าจะทันกว่าแล้วก็พวกเราก็ในนามของนางงามทุกคนแล้วก็รวมถึงองค์กรมิสแกรนด์แล้วก็ก็หลายๆคนที่เป็นคนที่อยู่ในแสงในสื่อนะคะพวกเราก็ทำด้วยความที่เราเห็นว่าสิ่งเนี้ยคือความบันเทิงแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกและทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีนะจนเขาไม่ได้มาโฟกัสในคำพูดหรือเนื้อหาจริงๆซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะแต่ก็อยากให้ทุกคนรู้เท่าทันทุกอย่างแล้วก็แชร์กันตลอดเวลาก็ขอบคุณมากๆค่ะใช่
อืม อืม ค่ะ
อืมก็คือยังไม่กระทบถึงเราใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้กระทบค่ะแต่ว่าเราก็เลือกที่จะออกมา take action คือหนูคิดว่าจะมีคนที่ผิดหวังในตัวหนูบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามีคนเข้ามาในด้อมเพื่อระบายอารมณ์แล้วก็ออกไปก็มีอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่หนูคิดว่ามันคือการที่เราให้เกียรติคนอื่นและให้เกียรติตัวเองอยู่แล้วที่เราต้องออกมาขอโทษเรียกได้ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าใครสั่งแต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ควรทำค่ะในฐานะที่เป็น role model ของสังคม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ เย
อื้ มโอเค้ชัดเจน
เย
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่างภาพตรง